อันดับแรกเนาะหน่อไม้ต้มแล้วน้ำหนัก250 กรัมนะคะเพื่อนๆเนื้อหมูนะคะน้ำหนัก300 กรัม3ขีดนะ พริกแกงนะคะใส่ตามชอบนะแม่ผึ้งจะใส่ไป เนี่ย2ช้อน3ช้อนโต๊ะนะคะเพื่อนๆไม่หมดนะคะแม่ผึ้งตำเยอะนะ ก็ คลุกเคล้าก่อนเนาะ คลุกเคล้าเนื้อหมูกับ เราจะใส่ไปทีเดียวรวมกันเลยค่อยคลุกก็ได้ไม่เป็นไรนะแล้วแต่เลยนะคะ ตะไคร้3ต้น หัวหอม10หัว ก็หัวไม่ค่อยใหญ่เนาะ เท่าหัวแม่โป้งแล้วก็พริกประมาณ20เม็ดนะ ข้าวหอมมะลิแช่น้ำตำแม่ผึ้งจะไม่ได้ใส่ทั้งหมดนะเดี๋ยวแม่ผึ้งจะตักใส่ถ้วยนี้นะคะ จะใส่1ช้อน2ช้อน ก็3ช้อนนะแล้วแม่ผึ้งก็จะ เอาน้ำยานางละลายก่อนนะคะ น้ำยานางละลายไป5ช้อนโต๊ะเนาะให้เราก็คนให้เขา แบบว่าไม่ให้เขาเป็นก้อนนะคะเพื่อนๆแต่ว่าน้ำยานางเราก็ต้องใส่เพิ่มอยู่แล้วนะแต่เรา จะละลายน้ำข้าวเบือก่อนเนาะ เพิ่งใส่เพิ่มอีกช้อนหนึ่งดีกว่าให้เขาเข้มข้นหน่อยเนาะ เขาจะได้เหนียวๆนะคะแล้วเราก็ เทลงไปใน นี่เลยเนาะ น้ำข้าวเบือนะคะเพื่อนกับน้ำยานางนะ ก็จะเป็นแบบเหนียวๆหน่อยๆเนาะ ก็จะเติมน้ำยานางสักหน่อยนะคะก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะ พอเป็นคลุกคลิกนะ ประมาณนี้นะคะ ถ้าใครชอบ เข้มข้นก็เติม ข้าวเบืออีกนะคะ ต่อไปก็ปรุงรสนะคะ รสดีนะคะ1ช้อนโต๊ะ แล้วก็นิดนึง อย่าให้เค็มมากนะ ก็ ผงนัวนะคะครึ่งช้อนโต๊ะเนาะตามชอบเลยนะ ก็น้ำปลาร้านะคะเพื่อนๆน้ำปลาร้าต้มสุกแม่ผึ้งจะใส่ไป1ช้อนโต๊ะครึ่งเนาะนิดนึง ไม่เยอะมากนะเดี๋ยวเค็มน้ำปลาก็น้อยนึงนะ น้ำปลานิดเดียวพอนะประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะไม่เยอะนะคะ ก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน ลูกโดดนะก็ใส่ไม่เยอะนะ เผ็ดอยู่แล้ว ใบมะกรูดขยำนะคะเพื่อนๆ ใส่ลงไปเลย ก็ต้นหอม ใบแมงลัก ต้นหอมนะคะ ใส่ผักไปเยอะๆเลยนะ ตามชอบเลยนะคะเพื่อนๆ ใบแมงลักแม่ผึ้งยังไม่หมดนะเดี๋ยวค่อยเติมอีก แม่ผึ้งจะใส่ใบแมงลักไว้เยอะเลย ใส่ให้หมดเลยนะ หอมๆเลยนะคะใบแมงลัก แต่ว่าขาดผักชีลาวเนาะไม่มีนะคะ อ่ะนี่แม่ผึ้งใส่ผักกระแยงไปด้วยนะคะเพื่อนๆผักกระแยงหอมๆเลยนะคะจากสวนของแม่ผึ้งนะคะนี่ ใส่ไปด้วยนะคะกับหมกหน่อไม้ของเรานะคะ ขาดไม่ได้เลยนะ หอมนะรับรองไม่คาวชัวร์นะคะแบบ เครื่องเยอะมากเลยนะคะแน่นมากเลยนะคะเครื่อง น่ากินมากเลยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะ มาทำการห่อกันแล้วนะคะ ใบตองกรอบเนาะที่เราจะทำเอามาห่อกับข้าวห่อหมกหรือทำขนมทำอะไรก็แล้วแต่นะคะเวลาเราไม่มีแดดตากหรือว่าเราด่วนเร่งด่วนเราจะแก้ปัญหายังไงเนาะเพื่อไม่ให้ใบตองแตกนะ เพื่อว่าเราห่อไปแล้วก็จะไม่แตกนะคะแม่ผึ้งก็ใช้วิธีนี้นะคะต้มน้ำให้เดือดหรือไม่เดือดหรือแค่ประมาณนี้ก็ได้เนาะให้เขาร้อนนะคะ ก็เดือดประมาณนี้แหละก็เราก็จะนำ ใบตองนะคะแม่ผึ้งเช็ดทำความสะอาดแล้วนะ เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็นำไปลวกเลยนะ ลวก ในน้ำร้อนนะคะให้เขา อ่อนตัวลงเนาะให้เขานิ่มลงนะคะ ก็อย่าให้เขาแตกอีก อย่าให้เขาแตกนะ ก็แบบนี้นะ เขาก็จะนิ่มนะคะ เหมือนเราเอาไปปิ้งไฟนั่นแหละ แต่เราไม่มีไฟเนาะ เราไม่ได้ก่อไฟเราเอาไปย่างไฟลนไฟก็ได้แล้วแต่นะคะถ้าเรามีไฟแต่ถ้าเราไม่มีไฟเราก็ นำมาลวกแบบนี้เนาะลวกน้ำร้อนนะคะ เพื่อให้เขานิ่มนะคะ ก็หลายคนก็อาจจะทำวิธีนี้แล้วก็หลายคนที่อาจจะไม่รู้นะแม่ผึ้งก็ นำมาแชร์ประสบการณ์นะคะก็ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆใบตองของเราก็จะไม่กรอบอีกแล้วนะ เรานำไปลนไฟเขายังมีคราบควันคราบเขม่านะ มีกลิ่นควันไฟแต่เรานำมาลวกแบบนี้น่ะ เขาไม่มีคราบ นะคะ เราก็นำไปเช็ดความสะอาดได้ เนาะ ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ เราก็ตักออกเลยจ้ะ ตักออกให้เขาสะเด็ดนะคะ เดี๋ยวเราก็ค่อยนำ มาเช็ดอีกทีนึงนะคะ แล้วก็จะได้ใบตองที่ เขาไม่กรอบแล้วเนาะนี่ เขาก็ไม่กรอบแล้วนะคะเพื่อนๆเราพับยังไงก็เขาก็ไม่กรอบอีกแล้วนะคะ เห็นไหม เดี๋ยวเราก็จะมาเช็ดน้ำให้แห้งแล้วเราก็จะนำไปห่อหมกกันจ้า มาค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาห่อหมกกันเนาะนี่ก็คือใบตองนะคะที่แม่ผึ้ง ได้นำไปลวกแล้วนะคะแล้วก็เช็ดให้ก็ ประมาณนี้นะคะเช็ดให้แห้งแล้วก็วางสับหัวท้ายแบบนี้เนาะแล้วก็ ตักเลยนะคะ น่ากินแท้ นี่นะคะใบตองของเราก็ ไม่แตกเลยนะคะ จะกดจะบีบยังไงก็ไม่แตกเนาะแต่เขาล้นนะคะ เขาไม่ได้แตกนะเขาล้น <laughs> ใบตองแม่ผึ้งสั้น เนาะ เราก็ทำเข็มขัดคาดด้วยเนาะเพราะว่าใบตองเราสั้นนะคะเพื่อนๆ ไม่กลัด นี่นะ อุ้ยสวยงามสวยงาม แม่ผึ้งก็ห่อได้6ห่อนะคะเพื่อนๆก็เดี๋ยวเราคอยมาชมตอนสุกกันเนาะว่าจะเป็นยังไงนะคะ นึ่งไปก่อนนะจ๊ะสุกตอนไหนค่อยมาดูกันค่ะ อุ้ยสุกแล้วสุกแล้วเดี๋ยวเรามาเปิดดูกันจ้า ห่อหมกของแม่ผึ้งห่อหมก หน่อไม้ใส่อัน หมูสามชั้นเนาะ เนาะ นี่นะคะ ใบตองก็ไม่แตกเนาะ เป็นจังใดเนาะซิมเบิงน้ำก่อน นัวพอดี บักพริกเด้อลูกโดดนะคะ แล้วก็หมูสามชั้น หมูสามชั้นแล้วก็หน่อไม้อ่อนๆนะคะเพื่อน เห็นนะ มีคนยืนอยู่หลังกล้อง <laughs> น้องบีมอยากกินข้าวแล้ว <laughs> แซ่บ แซ่บมากเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า แบบว่า หอมมากเลยหอมผักกระแยงหอมใบแมงลักนะคะผักอีตูเนาะ นี่นะคะเพื่อนๆรสชาตินัวพอดีเลยนะคะ พอดีเลยนะคะนี่ อร่อยมากนะคะ วันนี้ก็ตัวลาไปก่อนนะคะมากินข้าวด้วยกันกับหมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นของแม่ผึ้งนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะบ๊ายบาย